捜索しましたが発見できず、今日も捜索が行われて、その後見えなく
คิวยาวไหม ก็วันนี้เรามาขี่รถในเมืองนะครับ เราจะพากันไปกิน อาหาร ชื่อว่า Joto Curry เป็นร้านแบบ มีแค่5ที่นั่งนะ เมืองโอซาก้าเลยนะครับ ก็เป็นสูตรข้าวแกงกะหรี่โอซาก้าของจริง ปัญหาก็คือเขามีแค่5ที่นั่ง แล้วก็เปิดแค่ 11:30 นจนถึงบ่าย 2ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้กินไหม เพราะว่าโทรไปเขาก็คงไม่รับจองนะครับ ก็คือต้องอาศัย การมาเร็วๆหน่อยแล้วก็มาจอง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กินไหมนะครับ ร้านเขาอยู่ตรงถนน3 ล้าน วัดพระสิงห์นะครับ ดูว่าคิวแน่นไหมโอ้ my god ฮะ หมูทอดหมูทอดก็ได้30นี่ บ่ายโมงครึ่ง แล้วผมต้องทำยังไงครับ เดี๋ยว เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะแบบว่า
เราสั่งอะไร
เราสั่งเป็นโจโตะที่เป็นแค่ตัวน้ำแกงเราก็เพิ่มชีสเข้าไปแต่ว่าน้องอะสั่งหมูทอดมีค่ะ
อ๋อมีไข่ไหม แต่เมื่อกี้เขาถามนี่คือไม่ได้หมายความว่าเราสั่งแล้วถูกต้องไหมเราต้องไปสั่งข้างในอีกรอบ
เป็นทามา เราสั่ง
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ก็คือ
เดี๋ยวรอเขาเรียกชื่อพี่ใช่ไหมเราก็จะ
遺体の身元の特定を急ぐとともに、北海男子生徒が海で溺れ行方不明、海上保安庁が捜索しましたが発見できず、今日も捜索が行われています。ただ記事の中では、
นี้เราสั่งเป็นข้าวหมูทอด
アメリカの要請に対し、
แล้วมีไข่
日本などが具体的にどう回答したかは触れられていません。また、日本とオーストラリアに対しては、防衛費の増額も求めたということです。
นี่
万博会場にはブルーインパルスの展示飛行もあってか多くの人が訪れていて、昨日までの来場者数はおよそ1000の予想で、夏休みシーズンを前により一層の暑さ対策が求められています。会場では熱中症とみられる症状で搬送される人が相次いでおり、万博協会は日傘の貸し出しやミストが出るエリアを設けるなど
ています。警察や消防によりますと、千葉県鴨川
を前により一層の暑さ対策が求められています。
が海岸からおよそ30メートル地点で溺れ、ただ記事の中には、折り返し地点を迎えました。猛暑日となる日もあり、暑さ対策が課題となっています。
およそ1008万人に上ります。今年は
สแกนได้ไหมครับ
観測史上最も早く梅雨明けし、今日も大阪は。
Eating Out Map.